อีก สอง ปีเจอกัน Toyota จ่อเปิดตัวแบตเตอรี่ Solid State ชาร์จเดียววิ่งไกลเกิน หนึ่งพัน กิโลเมตร สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Toyota นะครับผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่สัญชาติญี่ปุ่นนะครับ เตรียมเปิดตัวแบตเตอรี่แบบ Solid State นะครับในอีก สอง ปีข้างหน้า สามารถชาร์จไฟจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบ นาที ขับขี่ไกลสูงสุดถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อการชาร์จแต่ละครั้งนะครับ ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ เว็บไซต์ Motor One นะครับ อ้างถึง Automotive News Europe นะครับ ระบุว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ Solid State นั้นของ Toyota จะกลายเป็นจริงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ โดย Toyota นะครับเคยออกมาระบุเมื่อปี สองห้าหกหก ว่า บริษัทนะครับสามารถพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ล่าสุดนะครับได้เป็นผลสำเร็จ ซึ่งสามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบ นาที และมีระยะทางขับขี่ไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร เมื่อชาร์จจนเต็มนะครับ เดิมทีนะครับรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่ใช้แบตเตอรี่ Solid State คาดว่าจะถูกเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ หรือ สองพันยี่สิบแปด เป็นอย่างเร็วนะครับ แต่ล่าสุดนะครับ Toyota ได้ออกมากล่าวในงานสัมมนาการลงทุนที่อินเดียนะครับ โดยระบุว่าเทคโนโลยีดังกล่าวนะครับ จะเป็นจริงในปี สอง ปีข้างหน้านี้เองนะครับ วิครามกุลตินะครับ ผู้บริหารระดับสูงนะครับของ Toyota Kirloskar Motor ประเทศอินเดียนะครับ ได้ระบุเพิ่มเติมว่าระยะทางขับขี่ของแบตเตอรี่แบบ Solid State นั้นยังเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จแต่ละครั้ง ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนะครับ สอดคล้องกับที่ Toyota เคยระบุก่อนหน้านี้ ว่าเป็นตัวเลขของแบตเตอรี่รุ่น top spec นะครับ ซึ่งจะถูกเปิดตัวตามมาอีกครั้งในภายหลัง ส่วนรายละเอียดที่ระบุชัดเจนว่าแบตเตอรี่ดังกล่าวนะครับ จะถูกติดตั้งเข้าไปกับรถรุ่นใดบ้าง ก็คงต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ